กล่องนะคะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีฝาปิดด้วย วัดขนาดภายนอก ขนาดภายนอกนะคะ ก็รูปเดิมอีกนั่นแหละ นะคะความกว้างยาวสูงเป็น 12 25 แล้วก็ 9 ตามลำดับใช่ไหมคะ ถ้าไม้ที่ใช้ทำกล่องหนา 1 เซน อันนี้คือเขาวัดข้างนอกนะคะ เขาจะได้ความกว้างยาวสูงคือ ตัวเลขตามนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วไม้ที่ทำเนี่ยมันหนาเซนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันจะมีขอบข้างในเนี่ยเห็นไหม ปึ๊บอย่างเงี้ยอยู่1เซน 1เซนนะคะ ขยับเข้าไป1เซน ตรงนี้ข้างในมันก็ต้อง1เซนด้วยเหมือนกัน เห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะ มันก็จะลอยๆอยู่ ประมาณนี้1เซนนะ แล้วไม้ที่ใช้ทำกล่องเนี่ยหนา1เซน จงหาว่าไม้กล่องนี้มีความจุกี่ลูกบาศก์ โอ้ ข้อนี้ไม่ยาก กี่ลูกบาศก์ก็ เราก็ จะเอาตัวเลขพวกนี้มาเลยไม่ได้ เราต้องคิดข้างใน ว่ามันเหลืออยู่เท่าไหร่ เราต้องคิดตัวเลขข้างใน นะคะ ที่หักลบความหนาของไม้1เซนแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงกล่องสีน้ำเงินนี่ต่างหากค่ะ ที่จะเป็นตัวที่เราจะเอามาคำนวณ เราจะดูได้ไง อ้าว กว้างเท่าไหร่ล่ะ กว้างก็คือต้องหักลบด้านนี้ไปเซนหนึ่ง หักลบด้านนี้ไปเซนหนึ่ง เพราะฉะนั้นสรุปแล้วความกว้างจากเดิม 25 ลบออก2เซนเหลือ 23โทษที อันนี้ความยาว ถ้าความกว้างก็เหมือนกัน จากข้างนอก 12 ลบออกไปซ้ายขวาอย่างละเซนก็เหลือ 10 ความสูงล่ะ นะคะ ความสูง ก็ข้างบนมันมีฝาด้วย ถ้า กล่องไม่มีฝาลบด้านเดียว นะคะ คือด้านฐาน แต่อันนี้เขาบอกกล่องมีฝา ฝามันก็ต้องทำจากไม้ชนิดเดียวกัน หักข้างบน1เซน ข้างล่าง1เซน เพราะฉะนั้นข้างในเนี่ย สูงมันก็ต้องเป็น9ลบ2ก็ต้องเป็น7เอาตัวเลขนี้ต่างหากคะที่มาคูณเพื่อที่จะหาปริมาตรนะคะว่ามีความจุ ถ้าถามความจุก็คือปริมาตร นะคะปริมาตรกล่อง ด้านใน เท่ากับเท่าไหร่ ตัวเลขคือ 23 คูณ 10 คูณ 7 ถึงจะเป็นตัวเลขที่ถูกต้องนะคะ23 คูณ 10 คูณ 7 1,610 ลบสม เป็นคำตอบค่ะ